บัญชีม้านะคะดูเหมือนจะเดินกันให้ว่อนเมืองกันไปหมดเลยนะคะแล้วก็เอาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้อน้ำซื้ออะไรพอรู้ว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีม้าเขาก็ต้องอายัดใช่ไหมคะว่ายอดมันกระจายไปตรงไหนเพราะไม่รู้ว่าไปโอนให้ใครเพราะส่วนใหญ่แล้ววิธีการของบัญชีม้าก็คือจะโอนออกไปแล้วก็ให้ฝั่งนั้นเอาไปเบิกออกมาทีนี้ธนาคารบอกฉันไม่สนแล้วตอนนี้ว่าใครจะเป็นคนเบิกหรือคนรับก็บล็อกไปหมดเลยนะคะหมายถึงว่าอายัดบัญชีไปหมดเลยปัญหาก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวร้อยกว่าบาทก็โดนไปด้วย นะคะก็ต้องกินข้าวเนาะก็เข้าใจนะบัญชีม้านะเขาก็ต้องกินข้าวแต่มันทำให้ร้านค้าอื่นๆรายยิบรายย่อยตอนนี้เดือดร้อนกันไปหมดวิธีการการจะปลดล็อก ปลดอายัดบัญชีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้าใจว่าจะต้องมีขั้นตอนในการตรวจสอบสักนิดนึงแต่มันก็นานนะคะพี่แต้ม
มันนานอยู่แล้วคือถ้าเป็นระบบราชการเนี่ยมันนานอยู่แล้วพอทูลต้องไปอายัดอย่างพี่พี่ชัยวุฒิพูดเนี่ยถ้าอายัดเนี่ยมันแสดงว่ามันเป็นคดี
ค่ะ
แต่นี้เมื่อเป็นคดีเนี่ยมันต้องจบ ต้องเสร็จสิ้น
อืม
มันถึงจะปล่อยเงินได้เอานี่หลักการ
ค่ะ
สองแต่ถ้าเป็นฟีด เป็น ตรวจสอบ
อืม
ตอนนี้ตรวจสอบพบแล้วว่า มันไม่ผิด
ค่ะ
ตรงไปตรงมาก็สามารถจะคืนได้คนคืนได้ก็รู้อยู่แล้วธนาคารกับตำรวจก็ไม่สามารถจะตรวจสอบได้ว่าอย่างเช่นเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยว
อืม อืม
วันละร้อยกว่าบาทกระเบิดแล้วมึงจะไปยัดเขาทำไมเพราะเขาค้าขายจริงๆไม่ว่ามึงบัญชีมงบัญชีม้าอะไรมึงก็ไปตามให้บัญชีม้าเอาใช่ไหม
ค่ะแต่ตอนเนี้ยเขาก็โยนงานกันไปงานกันโยนกันไปโยนกันมาเพราะว่าธนาคารก็จะบอกว่าอุ้ยตอนเนี้ยฉันเป็นคนปลดล็อกไม่ได้ฉันทำตามคำสั่งของตำรวจ
มันก็ต้องประชุมกัน
ตำรวจไซเบอร์
ไม่บางทีธนาคารก็อายัดเอง
ไม่ไม่เดี๋ยวจะงงคำพูด
ถ้าผิดระบบธนาคารเขาก็
ไม่ใช่แต่ตอนจะปลดอ่ะเขาให้ไซเบอร์ค่ะ
อ๋อต้องต้อง
เขาโยนไปอย่างนั้น
คือคือเรียกว่ามีบัญชีเขาเรียกถ้าภาษาในในในกฎหมายเรียกบัญชีต้องสงสัย
ตรวจสอบ
ค่ะ
สงสัยว่าจะเป็นบัญชีม้าหรือสงสัยว่ามีความผิดอันนี้เราจะระงับไว้ชั่วคราว
ค่ะ อืม
เพื่อจะได้ตรวจสอบและเอาเงินคืน
แต่สำหรับชาวบ้านน่ะคำว่าชั่วคราวของของพวกเรากับ
อ่า
เสียเวลา
ชั่วเออของของของเขามันไม่เหมือนกัน
ใช่ ทีนี้ที่ที่ผมได้คุยเนี่ยผมว่าทำที่ถูกต้องเนี่ยคำว่าระงับชั่วคราวเนี่ยมันควรจะมีสองระดับคือถ้าเงินมันน้อยๆ
ค่ะ
อืม
หลักร้อยหลักพันอย่างเงี้ยซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้อของใช้เนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ควรไประงับบัญชีเขาเพราะมันเงินมันน้อยใช่ไหมนอกจากว่าโอนทีละพันแต่เป็นร้อยครั้งนะแต่ถ้าโอนครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยก็ไม่ควรไประงับมันต้องมีมาตรการในการดูว่ามันลักษณะแบบนี้มันไม่ใช่บัญชีม้ากับสองคือว่า
ค่ะ
ธนาคารเนี่ยต้องมีระบบ ที่จะได้พูดคุยกับเจ้าของบัญชีให้เร็ว
ค่ะ ค่ะ
และดูว่าเขาเป็นตัวจริงเขาไม่ใช่บัญชีม้าเขาไม่ได้มีความผิดขายก๋วยเตี๋ยวขายของปกติอันนี้ก็ต้องรีบคืนให้เขาโดยเร็ว
อืม ค่ะ
ยกเว้นยกเว้นนะยกเว้นพอจะคืนให้แต่ตำรวจบอกเฮ้ยไม่ได้
อ่ะ
ตรวจสอบแล้วอันนี้มันเป็น
ชีมะ
มันบัญชีม้ามันเป็นคนผิดมันอยู่ในขบวนการอ่านี่ก็ว่าไปสู้ทำคดีอันนี้ผมช่วยไม่ได้แล้วแต่ถ้าพบว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวขายของทั่วไปจริงๆเนี่ย
ไปชิมะ อ่ะ แต่มันเสียเวลา
ผมว่าธนาคารต้อง วันนี้ผมว่าธนาคารต้องลงมาเป็นเป็น key key man ในการแก้ปัญหาเพราะธนาคารเป็นคนดูแลบัญชีเห็นข้อมูลทั้งหมดธนาคารต้องไปวางเหมือน
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ว่า criteria ว่าข้อแบบนี้แบบนี้เป็นบัญชีที่ผิดบัญชีแบบนี้ต้องสงสัย
อืม แต่ แต่เอาจริงๆนะ
บัญชีที่เขายืนยันตัวตนแล้วเป็นเจ้าของทำการค้าชัดเจนคุณก็อย่าไปยุ่งกับเขา
เออ แต่มันแต่แต่จริงๆธนาคารเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยจะยอมรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นเลยนะจะผลักภาระตลอดเลยยิ่งพอมี
อันนี้อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ธนาคารต้องต้องแก้ปัญหาเพราะว่า เข้าใจว่าตอนหลังธนาคารถ้ามีความเสียหายธนาคารต้องรับผิดชอบด้วย
อืม
นะครับธนาคารอาจจะระวังที่เลย
ระวังไป
กันกันไว้ก่อน
กันแหลกเลย
แต่เราเราก็ต้องเข้าใจใจธนาคารเพราะธนาคารก็มีลูกค้ามหาศาลนะ
ซึ่งอันนี้เขาก็ต้องมีมาตรการแก้ปัญหาหน่อย
อืม
คือถ้าเขาไม่มีมาตรการมีความรัดกุมเนี่ยเขาก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ถามถ้าถ้าเขาปล่อยไป เขาก็ต้องมารับผิดชอบเขาก็เหนื่อยเหมือนกัน ดังนั้นเราก็ต้องเห็นใจธนาคารแต่ผมว่าเรื่องนี้ธนาคารหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องมาประชุมกันว่าถ้าเป็นอย่างพี่ชัยวุฒิพูดเนี่ยอย่างค้าขายเนี่ยไม่เกินเงิน สามพัน บาท มีตัวตนมีอาชีพที่แท้จริงไอ้อย่างเงี้ยมันควรจะ ปล่อยไปได้
แต่แต่กลายเป็นว่าคือ
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่า โอ้ให้ สามพัน
เออ
โอน สามพัน ทุกวัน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 แล้วเยคนนี้ยังมีบัญชีอื่นอีก สามพัน สามพัน ไอ้อย่างเงี้ย
อ่าน่าสงสัย
มันไม่ชอบแล้ว
คือจริงๆธนาคารควรจะตรวจสอบนะใครสักคนหนึ่งมีตั้งสามสิบบัญชีทั้งทั้งที่งานการก็ไม่เป็นชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกอย่างเงี้ย
ใช่
อ๋อนี่โดนอยู่แล้วครับอันนี้โดนอยู่แล้ว
ตอนนี้ทำอยู่แล้ว
เออ
อันนี้คือในกฎหมายฉบับนี้ให้อำนาจเลยว่า
ค่ะ
ธนาคารทุกธนาคารต้องเอาข้อมูลมาแชร์กัน
ค่ะ
แล้วดูว่าสมมติคนคนนี้เปิดบัญชีอยู่สี่สิบบัญชีเนี่ย
และเป็นข้อมูลกัน
อืม
ต้องเรียกมาดูแล้วว่าทำอะไร
ค่ะ
active มากตุ๊กจิ๊กตุ๊กจิ๊กทำธุรกิจอะไรถ้าถ้าธุรกิจไม่ชัดเจนเนี่ย สามารถปิดได้เลยอายัดบัญชีเลยไม่อันนี้ยังไม่มีคนฟ้องนะครับ
อืม ค่ะ
โดยระบบเนี่ย ธนาคารหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถลงไปในเชิงรุกเลยว่าเฮ้ย การเดินเงินแบบนี้มันผิด
อืม
ทุกวันที่หนึ่งทุกวันที่สิบหกเนี่ยโอ้โหมีเงินเข้าเป็นล้านเนี่ยบัญชีอะไรรู้แล้ว
อ่าอ่า
อ่าอย่างเงี้ยเข้าไปตรวจสอบก็ได้
คือพลกรเนี่ยเขาให้อำนาจ
อ๋อ
ให้ในการตรวจสอบทำงานประสานงานข้อมูลกันได้แล้ว
อืม
ดังนั้นจะไปเปิดบัญชีแล้วเธอเปิดเปื้อนไม่ได้หรอกธนาคารก็อายัดได้อย่างเช่นคนนี้ทำนาอยู่ ไม่มีอะไรเลยทำนาอยู่เปิดบัญชีแปดสิบบัญชีอย่างเงี้ยเขาก็สามารถจะปิดได้
อืมค่ะในส่วนของการที่อันนี้ทนายสายหยุดต้องขึ้นศาลนะคะหมายถึงว่าไปทำงานนะคะไม่ใช่มีเรื่องอะไรไปไปทำงานนะคะก็เลยต้องขอออกจากสายรายการไปซะก่อนนะคะแต่ตอนนี้คือกลายเป็นว่าตลกเอ่อสรุปคือคนที่โดนอายัดบัญชี ดิฉันอย่างดิฉันสมมติถ้าโดนเนี่ยต้องวิ่งไปหาใครคะ
เอาไปอายัดบัญชีจะ
ค่ะจู่ๆโดนแจ้งว่าโดนอายัดบัญชีเพราะอาจจะเป็นต้องสงสัยเป็นบัญชีมาวันเนี้ยสมมติวันนี้โดนบุ๋มต้องวิ่งไปหาใครคะ
ก็ต้องไปหา เบื้องต้นก็หาธนาคารก่อนครับ ธนาคารก็จะบอกเองว่า
แล้วต้องโทรกลับไปหนึ่งสี่สี่หนึ่งค่ะ
ก็ได้อันเดียวกันก็ไปศูนย์เดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
คือเราจะไปหาธนาคารพื้นที่ก็ได้ เพื่อจะไปแจ้ง
แต่ตอนนี้หนึ่งสี่สี่หนึ่งโทรไปมันไม่มีใครรับอะค่ะ
โอ้โหมัน
อันนี้เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันต้อง
พวกคน
พอผมฟังมาว่าเขาคนมันคดีมันเยอะ
อืม
น้อยมาก
เออปัญหามันเยอะคนรับรับไม่ทันซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเขาต้องไปปรับปรุงกระบวนการทำงานแล้วเพิ่มคนเพิ่มเจ้าหน้าที่
ค่ะ
แต่อีกเรื่องหนึ่งคือเนี่ยธนาคารต้องเข้ามาช่วยเพราะธนาคาร
นะครับ
มีมีเจ้าหน้าที่เยอะกว่า
ค่ะ
ธนาคารก็ต้องรับแจ้งเรื่องจากความเดือดร้อนของลูกค้าใช่ไหมของเจ้าของบัญชีเออแล้วก็ตรวจสอบ
แล้วเขารู้เขารู้บัญชีเลยเขารู้ตรวจสอบได้
แล้วเข้ามาช่วยกันทำงาน
อืม
ถ้าช่วยทำงานจะเร็วขึ้น
แล้วเสร็จแล้ว แล้วก็พอตรวจสอบแล้วถึงจะไป ไปบอกตำรวจ
ต้องช่วยกันฮะสองทางแหละ
ไม่ใช่ไปบอกตำรวจก่อน
แต่ฟังยังไม่มีความหวังเลยอ่ะ เพราะว่ายังไม่มีใครสั่งการจากข้างบนลงมาชัดเจนไงคะ
ก็เดี๋ยวรอรัฐบาลใหม่รอถ้ารัฐมนตรีคนใหม่เข้ามาออก
โอ้โห กว่าจะได้แล้วแล้วเมื่อไหร่อ่ะ
เร่งรัดแล้วกัน
คือคือจริงๆแล้วมันไม่ต้องรอผู้ใหญ่สั่ง
เออ
มันมีกฎหมายมีระเบียบเขาเขียนความรับผิดชอบอยู่แล้วมึงจะต้องรอใครใหญ่มาสั่งได้ยังไง
ไม่มันต้องมา
ก็เป็นหน้าที่ของธนาคารธนาคารคุณมีใครอ่ะธนาคารคุณก็มี
อืม
ซี อี โอ ที่คุณก็ประชุมกันอยู่แล้วคุณจะต้องไปรอรัฐมนตรีที่ไหนรัฐมนตรีมาเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ รัฐมนตรียังมันต้องมาแก้กฎหมายไอ้นี่มันเป็นระเบียบภายในคุณทำได้
อืม อืม
คุณจะต้องมารออะไร
แต่ส่วนมากก็จะรอเนี่ยแหละค่ะ
ก็มันมันดัดจริต
มันต้องมีแต่มันมีมีผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาต้องคุยกันนะฮะเท่าที่ผมได้เช็คกับทางท่านปลัดกระทรวง ดี อี เนี่ยแล้วก็
ค่ะ
ไม่รับผิดชอบ
ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็พยายามเร่งหามาตรการที่จะลดผลกระทบกับพี่น้องประชาชน
เออ
นะครับในเรื่องเนี่ยบัญชีเงินอาจจะไม่เกิน สามพัน ต่อไปจะไม่ไม่ไม่ถ้าความเสียหายไม่เยอะเนี่ย
ค่ะ
เช่น สามพัน หรือกี่พันเนี่ยก็อาจจะไม่ไม่ไม่ระงับบัญชีแล้วนะครับเอาเฉพาะที่เป็นเงินเสียหายจำนวนมากนะครับ
ตอนนี้มาตรการเข้ามา
ค่ะ คุณ
แล้วแล้วก็ที่สำคัญคือผมว่าธนาคารน่ะต้องทำที่ในเชิงรุกก็คือเรื่องของการลงไปตรวจสอบบัญชีต้องสงสัย
อืม
ว่าถ้าพฤติกรรมแบบนี้มันนี้บัญชีต้องสงสัยก็บล็อกส่วนไปตรวจสอบถ้าบัญชีแบบนี้เป็นการค้าขายปกติเป็นร้านค้าออนไลน์เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวก็ต้องไป
ค่ะ
ทำความรู้จักกับลูกค้า
อืม
คือเจ้าของบัญชีเนี่ยแล้วก็ พิสูจน์ให้ได้ว่าตัวตนเขาถูกต้องเนี่ยก็ไม่ควรไปยุ่งกับบัญชีแบบนี้ละ
ค่ะ
อย่าไประงับบัญชีเขาเพราะเขาทำค้าขายถูกต้องนะครับ
มีโอกาสที่
เป็นเรื่องที่ธนาคารต้องทำเชิงรุก
มีโอกาสไหมคะ ที่จะเป็นการปั่นมาจากฝั่งกัมพูชาค่ะ ที่เป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์แล้วก็คอลเซ็นเตอร์ในการโอนเข้าโอนออกเงินขนาดนี้ทำให้เกิดการปั่นป่วนได้ขนาดนี้
คือความวุ่นวายใช่ไหม
ใช่
ก็มันไม่น่าน่าถึงขนาดนั้นแต่เท่าที่ผมผม
ผมว่าไม่คุ้มหรอก
ผมทราบจากเจ้าหน้าที่เขาก็เขาก็บอกว่าเคสที่ออกมาร้องบางเคสเนี่ยที่มาโวยวายเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ในเครือข่ายความผิดจริงด้วยถึงโดนอายัดบัญชีเพียงแต่เขาก็พยายามมามาสร้างเงื่อนไขว่าให้รู้สึกว่าคนเดือดร้อนเยอะๆเพื่ออยากจะให้ยกเลิกมาตรการนี้
อ่ะ อืม
เพราะมาตรการนี้เป็นมาตรการสำคัญที่ทำให้อาชญากรออนไลน์เนี่ยมาทำงานยาก
ยากขึ้น
อืม
เขาก็อยากให้ยกเลิกกฎหมายนี้อยากให้ยกเลิกมาตรการแบบนี้นะครับ
สรุปคือผู้เดือดร้อนที่เกิดขึ้นตอนนี้ กลายเป็นว่ามีประชาชนจริง ๆ ที่เดือดร้อน
อืม
และก็เป็นสแกมเมอร์จริง
ใช่เขาอยากให้ยกเลิกก็มีมาโวยวายกันเนี่ยบางคนเนี่ยผมพูดตรงนะคนที่โดนอายัดเลยเนี่ยนะแสดงว่ามันต้องมีความผิดนะนี่ผมให้เกียรติตำรวจนะเพราะตำรวจเขาต้องไปสืบสวนสอบสวนแล้วว่าเฮ้ย
ใช่
ๆ ยืนยันตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไอ้นี่มันไอ้นี่มันผิดนะมาถึงอายัด
ยืนยันตรงนี้ไหม
มันต้องมีความผิดระดับหนึ่งแหละ
เอาเอาเอาว่างี้
ยืนยันตรงนี้ใช่ไหมคะว่าไม่ใช่แค่แจ้งความแล้วก็อายัดเลย
เอาอย่างนี้ หลักการเนี่ยถ้าธนาคารอายัดตำรวจอายัดเนี่ยมันต้องมีความเกี่ยวข้อง
อืม
แต่จะเกี่ยวข้องมากน้อยจะเป็นคดีหรือจะเป็น อายัดเพื่อตรวจสอบก็แล้วแต่
ค่ะ
มันต้องมีเหตุถ้าไม่มีเหตุตำรวจเขาไม่ทำธนาคารไม่ทำแน่นอน
อ่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้าตำรวจไปอายัดร้านก๋วยเตี๋ยวร้อยสองร้อยนี่ผมว่าอันนี้ก็เกินไป